สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม การสั่งซื้อสินค้าให้ capture ภาพสินค้าที่สนใจทักเข้ามาที่แพลตฟอร์มต่างๆของร้านค้า ได้แก่ ไลน์ Official หรือเพจ Facebook การเข้า ไลน์ Official ของร้านค้า พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ตามที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ แอทไซน์ สี่สองหนึ่ง เอช เค จี เอช ไอ ค่ะ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ กรณีถูกใจสินค้าย้อนหลัง อย่าลืม capture ภาพที่มีวันที่ของสินค้าเข้ามาด้วยนะคะ สินค้าชิ้นแรกต่างหูเพชรตุ้งติ้ง เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สิบเอ็ดจุดเก้า กรัม ประดับเพชร สอง เม็ด สิบ ตังและ หนึ่งร้อยแปดสิบ เม็ด หนึ่งจุดแปดศูนย์ กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง สองจุดหนึ่ง คูณสูง สองจุดเก้า เซน ราคา ห้าหมื่นแปดพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยโดยนำเพชรมาจัดประดับด้านบนเป็นรูปโบ ส่วนด้านล่างทำเป็นตุ้งติ้ง ชิ้นนี้สามารถถอดตุ้งติ้งออกได้ใส่แบบโบอย่างเดียว หรือใส่ประดับห้อยกับตุ้งติ้ง ก็ทำให้งานสวยหวานน่ารักยิ่งขึ้นค่ะ เป็นงานที่มีลูกเล่นสำหรับคนที่ขี้เบื่อ เป็นงานที่เพชรเยอะเพชรขาวเพชรเกือบสองกะรัตค่ะ หน้างานไม่เล็กใส่ประดับแล้วดูเด่นดีค่ะ เหมาะกับผู้ที่ชอบงานตุ้งติ้ง บางวันเบื่อก็ถอดแจ็คเก็ตตุ้งติ้งออกใส่แบบโบอย่างเดียวก็ได้ค่ะ เข็มกลัดไพลินประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สี่จุดสาม กรัม ประดับเพชร สาม ตัง สาม เม็ด รวม เก้า ตัง ชิ้นงานขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดหนึ่ง เซน ก้านกลัดยาว หนึ่งจุดสาม เซน ระบบล็อกแบบหัวจักร ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดไม่ใหญ่นะคะ ชิ้นงานลดหย่อนขนาดกว่าเหรียญ ห้า บาทเล็กน้อยค่ะ ไว้กลัดคอเสื้อในกรณีที่คอเสื้อลึก หรือกัดประดับเพื่อความสวยงาม พลอยเม็ดเล็กแต่เล่นไฟวิบวับค่ะ แหวนเพชรหัวใจ เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามจุดสี่ กรัม ประดับเพชรบาเกตล้อมด้วยเพชรกลม รวม ศูนย์จุดห้าเจ็ด กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง หนึ่งจุดสี่ คูณสูง ศูนย์จุดเก้า เซน แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา สอง หมื่นห้าพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์ที่นำเพชรบาเกตมาประดับร่วมกับเพชรกลมค่ะ เพชรที่ประดับขาวมาก และหน้างานขนาดใหญ่กำลังดีค่ะ เป็นแหวนดีไซน์หัวใจที่ดูเก๋ไม่เหมือนแหวนหัวใจทั่วไป ทั้งยังประดับบ่าข้างเสริมให้ชิ้นงานดูหรูยิ่งขึ้นค่ะ แหวนหัวใจเป็นแหวนความหมายดีใส่ได้ตลอดกาลค่ะ กำไลทับทิมสยามดิบ เรือนปาหะหนัก สิบเอ็ดจุดหก กรัม ประดับทับทิมสยาม ยี่สิบ เม็ด หน้ากำไลกว้าง ศูนย์จุดสาม เซน รอบวง สิบหกจุดห้า เซน กำไลทรงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าจุดห้า เซน ระบบล็อกสองชั้นแบบลิ้นเสียบและสายทิ้ง ราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้นำทับทิมสยามดิบมาเจียระไนทรงกลม วางประดับครึ่งวงกำไลค่ะ ทับทิมสยามปัจจุบันจัดว่าเป็นพลอยหายาก ขุดใหม่ไม่มีแล้วนะคะ ชิ้นนี้เป็นงานโบราณที่มาในสภาพดีค่ะ พลอยเล่นไฟวิบวับ ตัวเรือนเป็นทองโบราณหรือปาหะ คือส่วนประกอบของเงินผสมทองนะคะ ตัวล็อกสองชั้นแน่นหนาดีค่ะ เป็นระบบลิ้นเสียบและมีสายทิ้งคล้องอีกหนึ่งชั้น เพื่อป้องกันการหลุดขณะใช้งานค่ะ พลอยเม็ดเล็กแต่เล่นไฟวิบวับงานดีน่าใช้ค่ะ แหวนมรกตโคลัมเบียล้อมเพชรงานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สี่จุดห้า กรัม ประดับมรกตโคลัมเบีย หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง กะรัต พร้อมใบเซอร์ เพชรรวม ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง คูณสูง หนึ่งจุดสอง เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบสาม ราคา สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท มรกตโคลัมเบียเม็ดนี้สีสวยและข้างในเนื้อสะอาดค่ะ setting ดูเรียบหรูใส่ประดับขึ้นนิ้วแล้วดูสวยดู high เขียวมรกตเป็นเขียวที่ดูแพงค่ะ มรกตเป็นพลอยเนื้ออ่อนที่มีราคาสูง การดูแลรักษามรกตเพื่อให้สีดูสวยและเนื้อมรกตดูชุ่มชื้น เทคนิคคือนำ cotton bud จุ่มน้ำมันอะไรก็ได้ เช่น baby oil น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าว จุ่มและชโลมบางๆบนเนื้อมรกตอย่าให้ถูกเพชรนะคะ ชุดสร้อยคอและข้อมือทับทิมพม่าดิบล้อมเพชรกุหลาบเรือนปาหะ ขายยกชุดไม่แยกชิ้นนะคะ สร้อยข้อมือเรือนปาหะหนัก ยี่สิบสามจุดสี่ กรัม ประดับทับทิมพม่าดิบ แปด เม็ด เซอร์พลอยมาให้แล้วค่ะ ประดับเพชร หนึ่ง ร้อยสามสิบหก เม็ด รวม หนึ่งจุดสองแปด กะรัต หน้าสร้อยกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง เซน สร้อยยาว สิบแปดจุดห้า เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคายกชุดไปพร้อมสร้อยคอ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ได้พลอยดิบเม็ดใหญ่ประดับรอบวง ทั้งยังล้อมด้วยเพชรกุหลาบ เป็นงานสวยคลาสสิกที่ผ่านกาลเวลาอันยาวนาน สำหรับงานเก่าทางร้านจะคงสภาพเดิมไว้นะคะ หากคุณลูกค้าต้องการให้ชุบล้างงานจะออกมาดูเหมือนใหม่ สามารถสั่งได้ทางร้านบริการให้ฟรีค่ะ สร้อยข้อมือชิ้นนี้มาค่อนข้างยาวนะคะ สิบแปดจุดห้า เซน กรณีที่คุณลูกค้าต้องการสั่งตัดสั้น ก็สามารถสั่งทางร้านได้นะคะ ตัวล็อกลิ้นเสียบมาแบบยาวล็อกได้แน่นหนาดีค่ะ สินค้าทุกชิ้นในร้านลงราคาไว้เป็นราคาสุทธินะคะ เพื่อง่ายต่อการตัดสินใจของคุณลูกค้าและง่ายในการทำงานของทางร้านด้วยค่ะ สร้อยคอมาพร้อมใบเซอร์เช่นกันเป็นพลอยดิบนะคะ เรือนปาหะหนัก สามสิบสองจุดสี่ กรัม ประดับทับทิม สิบ เม็ด ช่วงพลอยประดับเพชร สิบสี่จุดห้า เซน จี้สูง สี่ เซน ประดับเพชรกุหลาบขนาดครึ่งตัง สี่สิบแปด เม็ด และ หนึ่งจุดห้า ตัง หนึ่งร้อย เม็ด ทั้งชิ้นงานเพชรรวม หนึ่งจุดเจ็ดสี่ กะรัต สร้อยยาว สิบเก้า นิ้ว มีห่วงทดลดความยาว สี่ เซน ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ขายยกชุดพร้อมสร้อยข้อมือราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สร้อยคอนี้หน้างานขนาดใหญ่ค่ะ ได้ทับทิมพม่าดิบเม็ดใหญ่มาวางจัดเรียงเป็นช่วงจี้ และประดับตุ้งติ้งห้อยลงมา งานสวยและมาในสภาพดีค่ะ ใส่ยกชุดจัดเซตกับสร้อยข้อมือ ก็ดูเหมือนเป็นผู้ดีเก่าที่มีเครื่องประดับโบราณไว้ครบชุดค่ะ ใส่ห้อยคอแล้วดูสวยหรูอลังการ เพราะช่วงจี้ยาวและหน้าจี้กว้างค่ะ แหวนพลอยหลากสี เรือนทอง เก้าสิบ หนัก แปดจุดห้า กรัม ประดับไพลิน บุษราคัม เขียวส่อง ทับทิม หน้าแหวนขนาดกว้าง สองจุดหนึ่ง คูณสูง สองจุดหก เซน แหวนเบอร์ ห้าหก ราคา สามหมื่นหนึ่งพัน บาท งานชิ้นนี้พลอยประมาณ สิบถึงสิบสอง กะรัตนะคะ นำพลอยมาเจียระไนทรงรูปไข่ วางจัดเรียงเต็มหน้าแหวน เป็นงานพลอยล้วนที่สีสันสวยสดใส ทางร้านเช็คพลอยมาให้แล้วนะคะ กรณีที่คุณลูกค้าต้องการใบเซอร์ร่วมด้วย มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หกร้อย บาทค่ะ ทางร้านจะถ่ายหน้าตาใบเซอร์ให้คุณลูกค้าชมก่อนจัดส่งนะคะ กรณีปรับไซส์แหวนทางร้านลดขนาดให้ฟรี เพิ่มไซส์ไซส์ละ สี่ร้อย บาทค่ะ ทางร้านจะถ่ายวิดีโอเบอร์สุดท้ายที่คุณลูกค้าสั่ง เพื่อให้ตรวจชมความเรียบร้อยของหน้าแหวนและก้านแหวนก่อนจัดส่งค่ะ ต่างหูพลอยดอกไม้ เรือนทอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนัก สี่จุดสี่ กรัม ชิ้นงานขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดห้า เซน ประดับพลอย สิบสี่ เม็ด ราคา แปดพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานโบราณนะคะ เป็นงานพลอยล้วนไม่มีเพชร สีของพลอยแต่ละเม็ดสวยสดใส วางจัดเรียงประดับเป็นทรงดอกไม้ เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบพลอยและรักความสวยสดใสของอัญมณีสีต่างๆค่ะ งานชิ้นนี้หน้างานจัดว่าใหญ่ใส่ประดับแล้วเต็มใบหูค่ะ การประมาณขนาดสินค้าสำหรับการซื้อออนไลน์ คุณลูกค้าต้องมีไม้บรรทัดมาวางตรงหน้านะคะ ดูจากตัวเลขที่ทางร้านวัดค่าไว้ จะเป็นการประมาณขนาดสินค้าได้ใกล้เคียงจริงที่สุดค่ะ สินค้าทุกชิ้นสามารถนัดชมสินค้าได้นะคะ แหวน pink sapphire รอบวง เรือนทอง เก้าสิบ หนัก หนึ่งจุดเก้า กรัม หน้าแหวนกว้าง สอง มิล พลอยประมาณ หนึ่ง กะรัต แหวนเบอร์ ห้าห้า ราคา แปดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานตัวเรือนทอง เก้าสิบ ที่สี pink gold นะคะ นำ pink sapphire มาเจียระไนทรงกลม วางประดับรอบวงค่ะ ใส่แล้วดูสวยหวานดี ไม่ว่าจะมองทิศไหนก็เห็นความสวยหวานของพลอยแต่ละเม็ดค่ะ พลอยเล่นไฟดี งานแบบนี้นานๆจะหลุดมาทีค่ะ ความเป็น pink gold ทำให้ชิ้นงานดูสวยละมุน ประกอบกับความสวยหวานของพลอยสีชมพู ทำให้งานชิ้นนี้ดูมีเสน่ห์ค่ะ จี้พลอยหัวใจล้อมเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สี่ กรัม ประดับเพชร ยี่สิบสี่ เม็ด รวม ศูนย์จุดสามสอง กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดเก้า คูณสูง หนึ่งจุดเจ็ด เซน ขั้วจี้กว้าง สี่ มิล ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานพลอยสีสันสวยสดใส วางจัดเรียงเป็นทรงหัวใจแล้วล้อมด้วยเพชรค่ะ หน้างานกำลังดีงานสวยน่ารักค่ะ ชิ้นสุดท้ายแหวนเขียวส่องดอกไม้ประดับเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก ห้าจุดห้าสาม กรัม ประดับเพชร หก เม็ด รวม ศูนย์จุดหนึ่งแปด กะรัต เขียวส่อง เจ็ด เม็ด หกถึงเจ็ด กะรัต พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนทรงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดห้า เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เขียวส่องไฟดีมากค่ะ ความสวยของพลอยแต่ละเม็ดนำมาประกอบกันเป็นรูปทรงดอกไม้ และเพชรที่เสริมประดับแต่ละมุมของกลีบดอกไม้ ก็สวยขาวและเล่นไฟค่ะ หน้างานขนาดกำลังดีไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไป เป็นงานหลุดจำนำที่มาในสภาพดี ก้านแหวนไม่มีรอยจิกบุบหรือบิ่นจากการใช้งานค่ะ ความสวยฉ่ำของพลอยแต่ละเม็ดประชันกับความขาวและเล่นไฟของเพชร ทำให้งานชิ้นนี้ขึ้นนิ้วแล้วมีเสน่ห์ชวนมองค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ